สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนครับ ที่รับชมช่องนายหลีน้องกีต้าร์นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตัวของนี่เองครับ อ่อมไก่ครับผม อ่อมไก่แซ่บแห้ง รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับผมอ่อมเองครับอ่อมเองกินเองเนี่ยพี่น้อง กำลังนัวได้ที่ มาครับผมไม่กินข้าวนำนายหลีครับบ่รอดแล้วครับผม บายเลยนะพี่น้องเนาะอีกหนึ่งเมนูครับ เอาข้าวนำจอมาได้ ส้มตำ ไม่เคยขาดนะพี่น้องเนาะไม่เคยขาดจากเมนู อืม
คุณขอคุณรอบ
กับผักไส้ครับ เป้าหมายคือผักไส้ด้วยพี่น้อง เข้าตลาดเห็นผักไส้กับซื้อมาครับคิดพออ่อมไก่เลย เห็นผักไส้นี่ ไก่อ่อมไก่ร้อยมาเลยครับ กระตุ่มล่องมันแซ่บ
กินก่อนแล้วเด้อทีนี้อ่ะ
อยากซื้อได้ไหมกินกับ
กินแล้วเด้อ
แหนมเนือง
กินก่อนแล้ว
อยากซื้อแหนมเนืองไม่กินกับ
แล้วแหนมเนืองคุณผมเคยกินแซ่บ
อยากซื้อแหนมเนืองกินกับ แซ่บน้ำจิ้มมันแซ่บมาก น้ำจิ้มมันแซ่บมาก ผักมันขมกันนะ
หมู่บ้านนี่ ข้าอยู่พี่น้อง
บ่ไปไหน
กินไปกินมาหิวเขาหิวจนสั่นครับผมบ่ได้ตัดคลิปเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเลย คลิปสั่นอย่างเดียวเลยหมู่บ้านนี่
ว่าสิตั้งค่าไว้ก็บ่ตั้ง ลืม
มัน
แต่เนี้ยจะกดล็อกหน้าจอคอมอยู่ไปก็มาตั้งใหม่จักเที่ย เบื่อไข่เลย
อยากกินครับ
เราได้ปาก งั้นหิวเขาจนสั่น
ไข่ติดเปลือกอย่างเซ็งเลย
จะมากินข้าวชุบบ่ายสามครับหมู่บ้าน
แจ่วผักบอกเด้อ
กำลังพอดี
มันบ่มีหม้องวาง
เอามาจากตอน เดี๋ยวมันจะเสีย
โอ้ส้อม
ก็ขมน้ำปลาเขาไม่ได้ใส่ผักใส่หลาย
บ่บ่คง
เลือกส้อมเขาล่ะ
ต้มเขาอยู่นี่
เพราะมันไหนจะมี
แม่ไป
อยู่หันก็มี
อยู่ไสวะส้อมทองให้อยู่ไส
เอาบอก
อ้อมแข็ง
น้ำก็ดีแซ่บนะ
ๆน้ำ
บ่มีบ่แซ่บค่ะ
เจาะเลยครับ
แซ่บเบิดบอกตรง
ไม่มีอะไรไม่แซ่บ
บ่บ่ต้องมันได
กินกับผักอย่างแซ่บนะ
ถ้าเขาเฮ็ดอีหยังแบบนี้ต้มไก่ยังกินกินแต่ตับเขาอยู่แหละไก่ยังนึง
อ้อมปีกไก่
ต้มปลาก็กินแต่ไข่ปลาเขา
อ้อมปีกไก่ใส่เครื่องใน
แค่มาหมดแล้วจ้ะ
นั่นหมอนึง ได้ทำนี่ครับ
เอาผักมาลำ ไม่ได้บ่ค่ะ ป้าก็ถามถาม
เขาว่าเขาไปตั้งคามาเลย อยากกินแต่แหนมเนืองเห็นผัก ไปซื้อไว้อยู่
ซื้อมาไว้
ผักกาดทอดอ่ะผักกาดทอดมันกินแซ่บอ่ะ
ต้นนี้ได้
อันนี้มันขมมันมีติดขม
แม่นแต่ว่าผักกาดทอดแซ่บอีหลี
แม่นบ่ติดขมเมื่อใดเพิ่นมีอ่ะ มีกินสมัยแต่ก่อนละ
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ร้อยกว่าบาท
สำหรับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ่สองร้อยกว่าบาท
เอฟ ซี คนไหนที่ว่า อยู่ในเขตละแวก อำเภอพุทธไธสงเด้อพี่น้อง
กินไปกินมาก็บ่ขมเด้
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยหนึ่งถึง หนึ่งถึงเท่าไหร่หนึ่งถึงแปด งานประจำปีองค์พระเจ้าเย่บุญหงครับปีที่แปดสิบเอ็ดเด้อพี่น้อง มาเที่ยวงานกันนะครับเด้อในอำเภอพุทธไธสงครับผม
งานประจำปี
หมอลำมีแต่ขนาดดีๆเด้อพี่น้อง องค์พระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ ป้าจับไปอ่ะ
กินแบบกินได้ไปก็ตับ แล้วต้มไก่จะกินได้เนี่ยเขา
เหมือนกินกับผักมันกินผัก
อันนี้ก็เป็น
ไม่ชอบกินผัก
เขาก็เป็น
ลูกโดดอยู่แต่บุก เขาใช้คนลูกโดดเลยเขาเอามากำบานเลยที่หลัง ป่านี่คนโดดป่า นี่มันใส่ที่หลัง โอ้ยอีหลี
นัวกำลังพอดีแบบบ่บ่บ่เลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ยุคออกมา บ่ได้บอกกับ เอฟ ซี หรอกครับกินได้แนวก้มหน้าก้มตากินเมื่อวานนี่แฮงบ่ได้ตัดคลิปยาวเลยกินเลยหิวหลาย เมื่อวานจนสั่นครับ ขาสั่นยืดๆๆเลยว่า อืม เสียงกีตาร์เนี่ย
คุยกับหมู่ต้องคุยกับยายเพิ่นก็ฮ้องเอา คุยกับหมู่ก็ฮ้องเอา เว้าบ่เป็นฮ้องเอา
เพิ่นหาย
เพิ่นเว้าบ่เป็น ฮ้องเอา
คือคงจะว่าแบบ
ว่าคอยบ่เป็นกีตาร์ เพิ่นมากินผัดกะเพราไปก่อนพอแล้วครับ ส่วนมากจะบ่ค่อยได้กินนำเพิ่นมาง่ายดอกพี่น้องเพราะว่า น้องเขาจะกิน เที่ยงเนี่ยเขาก็จะกินแล้วแต่ตัวนักเรียนครับบ่ายสองบ่ายสามจังได้กินนะพี่น้อง มันก็เลยบ่ค่อยได้กินนำกันมาง่าย
ดีว่าแซ่บหลายจ้ะ
เพราะว่าจะไปโรงเรียนกันถ้ากินข้าวได้เตรียมไหม
อืม
มันจะมากินข้าวบ่ายสองคือห้องแบบ กินบ่ายสองคือท้องเลยเหรอ
ฮอดเที่ยงนี่เพิ่นมาถามหาแนวกินนะครับมันก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นกินนะพี่น้องเด็กน้อยมันบ่คือเฮาเนาะ เฮามันยังทนได้
เพราะว่าเพิ่นไปโรงเรียนผมเคยกินแต่เที่ยง กับหาโมงหาโมงเที่ยง มากินบ่ายสอง เก็บของแล้ว เพิ่นก็ตำเป็นเดะแต่เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดซื่อๆเพิ่นเฮ็ดเป็นซุอย่าง เพราะว่าได้สอน
ที่ป้า
เวลาให้เฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็ต้องเฮ็ดไงไม่ส้มตำเนี่ย
เอาให้หรือเหรอ
แม่นเพิ่นก็ต้องเพิ่นก็ตำเป็น
ก็ตำเดิมมาเพิ่นก็ตำเหมือน <laughs> ข้าวอยู่
เพิ่นเพิ่นบ่เฮ็ดซื่อ
แต่ว่ารสชาติ แบบอันเดียวกันก็เป็น
สำหรับ อี พี นี้ ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าเราเบิ่ง
ไปเที่ยง ไปเที่ยงมา
อี พี ถัดไปครับผม
ๆเพิ่นรู้จะสาขาหลาย
แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจในการเบิ่งคลิปให้ในเดือนนี้เด้อสวัสดีพี่นี่สวัสดีครับ
ไปมันก็ กินนะกินไปมันหวาน